สวัสดีค่ะนักเรียนเซอร์ไพรส์ <laughs> นี่อะไร นางพันธุรัตน์แปลง ก็คือพันธุรัตน์ตอนที่แปลงร่างสวยแล้วนะคะ เรามาพบกันในวิชาภาษาไทยกับคุณครูแป้งนี่วันนี้จัดพร็อพเต็มมากเลยตามสัญญานะคะ เพราะว่าหน่วยนี้เราจะเรียนเรื่อง อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโต๊ะเก้าอี้ตาย <laughs> นางพันธุรัตน์หลุดภาษาถิ่นนะคะ ซึ่งในหน่วยนี้นะเราจะเรียนวรรณคดีนะคะ เรื่องหนึ่งเงาะป่าเรื่องแรกนะคะ สังทอง แล้วก็พระอภัยมณีนะคะ แล้วก็ละครพูดเรื่องพระร่วงนะคะคุณครูจัดเต็มเลยเนี่ยสวยไหมอะถามจริงๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เจ้านางอะไรจะอ้วนขนาดนี้ ถึงจะอ้วนก็อ้วนสวยนะ อ่านะคะ ทีนี้อยู่ในหน่วยนี้นะ นักเรียนจะได้เรียนเรื่องเอ่อลักษณะคำประพันธ์ของวรรณคดีแต่ละเรื่องที่คุณครูสอนนะคะ จะเรียนการย่อความอ่าอ่าแล้วเราต้องสามารถย่อความได้นะคะ แล้วก็ภาษาถิ่นผังวโนทัศน์ด้านต่างๆเลย แต่อาจจะไม่ได้สวยทุกวันนะคุณได้ลุกขึ้นมาจัดพล็อตสวยทุกวัน
ไม่ดีโอน
แต่ก็สวยใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมอืมอ่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
น้ำแล้ว
เรื่องแรกที่คุณครูจะนำมาฝากก็คือเรื่อง เงาะป่า เงาะป่า เงาะป่านักเรียนรู้จักเงาะป่าไหมไม่ใช่เงาะโรงเรียน ไม่ใช่เงาะคอนสาร ที่อร่อยอร่อยนะคะ เงาะป่าที่นักเรียนจะได้เรียนนะคะ เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ
แม่ถึงให้หน้าก่อน ไปสามครึ่งประมาณ
ทรงประพันธ์ขึ้นมา ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นมาตอนที่หายจากพระอาการประชวรเพื่อที่จะให้
ห้าหก
มีเรื่องจรรโลงใจให้พระองค์ทรงมีพระกำลังพระหฤทัยในการที่จะพระทรงงานต่อไปนะคะ เงาะป่าเป็นเรื่องราวของเงาะเผ่าซาไกที่อยู่ในแถบจังหวัดพัทลุง ในประเทศไทยนะคะ
หมายเลขบัญชี
หนุ่มน้อยพัทลุงชาวซาไกที่มีบุญญาธิการได้เป็นถึงมหาดเล็กหลวงนะคะอ่ะอยากทราบว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง เราไปเจอกันในบทเรียนนะคะ
ไหนอยู่กับโตก่อบางนี่ไง